สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับกับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับกับ ผม watraachsiih ครับ ก็คลิปนี้ก็ เข้าสู่ อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ แล้วนะครับยังไงก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตาม ฝากบอกไลค์บอกต่อเป็นกำลังใจน้องหน่อยแล้วกันนะครับนะครับ ก็มาพบกันเรื่อยๆนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ลิงก์ไลน์ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะฮะที่คอมเมนต์ใต้คลิป พี่ๆก็เข้าไปแอดไลน์ทักทายสอบถามราคามาได้หรือโทรมา ก็ได้นะครับราคาก็ว่ากันด้วยราคาแบ่งปันนะพี่นะ ไม่ได้ขายประกันนะครับดูให้ชอบ ชมและถูกใจค่อยถามไถ่ราคามานะครับซื้อขายกันง่ายๆนะครับ เอาเป็นว่า ดูให้ชอบนะครับ เอาแบบสบายทั้งสองฝ่ายนะนะครับเออประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็รู้สึกว่ากล้องจะเอียงๆหรือยังไงไม่รู้นะพี่นะ เออนะครับ ตั้ง กำลังหันหามุมกล้องให้มันถนัดเรื่อยนะพี่นะวันนี้ก็ เมื่อวานไม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ มามาเปลี่ยนอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง ลองผิดลองถูกลองให้มันดีนะพี่นะพยายามทำอะไรให้มัน ให้มัน มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยแต่ไม่รู้ว่าพัฒนาขึ้นหรือพัฒนาลงนะตอนนี้ <laughs> เออแต่ว่าก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเอาวันนี้เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ มีอะไร มาแบ่งปันพี่ๆเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ วันนี้ ขอนำเสนอนะครับองค์แรกนะพี่นะ เป็นสมเด็จนะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ นี่ฮะ ดูธรรมชาติพิมพ์ทรงก่อนนะพี่นะนะครับนี่ ได้มาวันนี้นะครับ สดสดปัดหมาดร้อนๆเลยนะครับนะครับจับยังอุ่นๆเลยนะพี่นะนะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ นะครับ นี่ด้านหลังมีรอยปริแยกนิดนึงนะพี่นะ เนี่ยมาดูใกล้ๆกันนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับ เนื้อหาหนึ่งนุ่มนะพี่นะ ตามสูตรนะครับ นี่ฮะ ก็มีจะมีคราบตั้งอิ้วมั่งอะไรมั่งนะเม็ดแดงเม็ดดำนะพี่นะ ตามสูตรสมเด็จนะครับ นะครับนี่ ใต้ฐานมีเส้นพระทิพย์ลางๆนะ เส้นจะไม่แข็งนะ เส้นจะพลิ้วๆนิดนึงนะครับนี่ เม็ดแดงเม็ดดำมีผงพุทธคุณฝังในเนื้อนะครับนี่ เดี๋ยวฮะนี่ตรงนี้ก็มีก้อนหนึ่งนะครับ เคยเห็นบางองค์ก็มีก้อนใสๆนะครับคล้ายๆแบบ ก้อนเอ่อเขาเรียกว่า เหมือนเม็ดข้าวสุกนะครับนะครับเออ บางทีบางท่านบางตำราเขาก็ว่า ท่านสมเด็จเจ้าพระคุณสมเด็จโตท่านก็เอาข้าวในก้นบาตรมา ผสมเป็นมวลสารก็มีนะเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ ก็เป็นไปได้นะพี่นะนะครับนี่นี่เม็ดแดงไหมครับพี่นะ นะครับเม็ดแดงนะครับ นี่ฮะ นะครับนี่ ดูขอบข้างนะพี่นะนี่ นี่ฮะปริธรรมชาตินะพี่นะ นี่ฮะนะครับประมาณนี้นะพี่นะเม็ดแดง เม็ดแดงนี่จะออกแดงส้มๆนะพี่นะไม่ใช่ว่าแดงแป๊ดเลยนะพี่นะ ก็คือนี่นี่เม็ดก้อนกรวดใสๆขุ่นๆนะพี่นะ ก็คือน่าจะเป็นแดงแบบแดงอิฐนะครับแดงก้อนอิฐนะพี่นะ บางท่านบางตำราก็ว่า ท่านสมเด็จ เจ้าพระคุณสมเด็จโตท่านธุดงค์ไป ทางอะไรเยี่ยมโยม บิดามารดานะอยู่ทางอ่างทองนะครับ ก็ธุดงค์ผ่านก็ เขาว่าท่านก็เก็บ ชิ้นส่วนของพระกรุกุกำแพงนะ เอามาบดมาตำเป็น ชวนมวลสารด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจประมาณนั้นนะครับเนี่ย ก็แล้วแต่ ท่านผู้รู้ก็ว่าไปนะอ่า นะครับนี่ นี่ฮะดูครับมวลสารเป็นขาวขุ่นๆนะครับนะ มี หลากหลายนะพี่นะเออมีครบถ้วนเรียกว่ามีเกือบครบถ้วนที่ว่ามานะ ที่พึงจะมีใน มวลสารของสมเด็จโตนะประมาณนี้นะพี่นะ ก็ราคาแบ่งปันทุกองค์นะพี่นะนี่ นี่ฮะดูฮะด้านหลังนะครับ รอยปริรอยแยกรอยย่นนะครับ บ่อน้ำตกบ่อน้ำตาพระจันทร์อะไรเขาว่าไปนะครับนี่ นี่นะพี่นะอ่าราคาชอบชอบ ถูกใจถามไถ่ราคามานะครับนี่ สมเด็จพิมพ์ใหญ่อ่าผ่านไปองค์แรกนะครับ ต่อมาครับเป็น มเหสวนนะครับนะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อจะออกน่าจะชินเงินนะพี่นะนี่ครับ มเหสวนนะครับนะครับ นะครับนี่ นะครับมเหสวนนะครับ ก็ว่ากระดังครับ ดังเป็นพระของ นักเลงพระรุ่นเก่านะก็ชอบกัน นะครับนี่ครับดูครับ ดูนะครับ ดูฮะ มเหสวนนะครับนะครับ ดูนะพี่นะ นี่ฮะนะครับ มเหสวนพี่นะ ผิวก็ออกอย่างนี้นะพี่นะ ดูฮะ นะครับ นี่ฮะ นะครับมเหสวนนะครับ ก็ชอบใจถามไทยราคามาครับ ก็ถ้าเกิดยังไงก็สวนราคามาได้เอ่ยยังไงมาเฮสวนนะสวนราคาได้นะบางที นะครับ ผมอาจจะเปิดล้านหนึ่งเนี่ยพี่เอาสวนมาสักห้าแสนนะครับ บางทีผมก็ แบ่งแล้วนะเออนะประมาณนี้นะครับ ราคา แบ่งปันกันนะพี่นะเอาให้ชอบ ชมถูกใจถามไถ่ราคามานะครับ เก่งไม่กลัวนะพี่นะฝากติดตามด้วยกลัวไม่ซื้อแค่นั้นแหละผมนะ ผมจะได้ เออมีทุนเดินสนามนะครับ ทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำนะครับเพราะว่ามันก็ชอบสายนี้อยู่นะพี่นะมันมีความสุขนะ ถ้านานๆบ่อยๆเข้าปล่อยออกต่อไม่ได้มันก็ไม่ค่อยมีความสุขนะพี่นะทุนก็จะหดหายนะไม่มีทุนไปหมุนเดิน นะครับไปซื้อองค์ใหม่นะครับไปเช่าองค์ใหม่นะครับ ก็ต้องมีทุนนะครับเนี่ยระบายของเก่าอย่างเงี้ยนะครับเออนะ ซื้อมาขายไปนะ กำไรบางๆก็เอามา กินข้าวกินอะไรกันนั้นประมาณนั้นแค่นั้นเองนะพี่นะนะครับไม่ได้ขายราคาประกันเพราะว่าเราก็ดู เสียนตักต่อยนะครับยัง จะ ขายประกันอย่างเขาก็บางทีก็ อาจจะความเชื่อถือเราไม่มีนะบางที นะครับมันต้องใช้เครดิตนะพี่นะใช้ประสบการณ์ตรงนี้ต้องใช้ฐานลูกค้านะครับก็ถึงจะยอมรับนะครับแล้วก็ได้แค่นี้แล้วก็พอใจขายแค่นี้ก็พอนะครับ พอใจแล้วนะครับอชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ ต่อมาครับเป็นชูชกนะพี่นะองค์นี้ เป็นรูปหล่อนะพี่นะ นี่นะครับใต้ฐานมีจานด้วยนะพี่นะองค์นี้ไม่แน่ใจว่า จะใช่หลวงปู่ทิมหรือเปล่านะพี่นะนะครับนี่ นะครับองค์นี้มีจานด้วย ดูนะพี่นะนี่ฮะรูปหล่อนะครับ ผิวเดิมๆเลยนะพี่นะรูปหล่อ นะครับชูชกนะครับนี่ฮะ นะครับก็เคยเห็นแวบๆอยู่นะเป็นน่าจะเป็นเนื้อไม้นะ น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมหรือเปล่านะครับนะครับ นะครับแต่ไม่ไม่ได้เห็นหน้าแล้วนะเคยเป็นเห็นเนื้อไม้แวบๆอยู่นะครับแต่องค์เนี้ยเป็น รูปหล่อเป็นโลหะนะพี่นะเป็นเนื้อทองผสมนะครับแล้วก็ใต้ ใต้ฐานเนี่ยที่ตัดช่อออกก็จะมีจานนะพี่นะ เนี่ยจานนะพี่นะมีจานด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะพี่นะ ส่วนตัวก็จะตีก็หลวงปู่ทิม จะได้หรือเปล่านะเอาพี่ดูเอาแล้วกันนะครับราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับอ่ะ โอเคผ่านไป ต่อมาครับเป็นหลวงพ่อเพชรนะครับพิจิตรนะพี่นะนะครับนี่ บางท่านก็ว่าหลวงพ่อเงินปลุกเสกก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า พื้นที่ใกล้เคียงกันนะครับยุคเดียวกันนะครับนี่องค์นี้จะออกเออเขาเรียกว่าสำริดเงินนะ เนี่ยครับออกจำสำริดนะพี่นะนะครับนี่ ดูฮะเนื้อจะออกสำริดแล้วนะครับนี่ ดูฮะ ผมว่าเนื้อจะออกสำริดแล้วนะอย่างนี้นะครับนี่ดูฮะ พิมพ์มือแปรนะพี่นะพี่นี้นะครับนี่ ตรงนี้เขาจะดูตรงนี้นะพี่นะมือแปรมือกำนะครับก็ประมาณนี้นะพี่นะบางทีผมอาจจะอธิบายถูกผิดก็ขออภัยนะพี่นะนะครับ ตรงนี้นะครับมือแปรตรงนี้ก็จะหล่อตื้นหน่อยนะครับแต่ เนื้อหานี่ออกสำริดแล้วนะพี่นะ ดูฮะนี่นะครับ ดูด้านหลังนะพี่นะนี่ฮะ เป็นยันตารางแล้วก็มีอุนะพี่นะ นี่ฮะ หล่อช่อนะฮะนี่เขาจะหักช่อนะครับมีก้านช่ออยู่ตรงนี้นะฮะบางองค์หักออกมาเนื้อจะกินในองค์พระนะครับนี่ช่อจะอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับนี่ ดูฮะ นี่เลยนะพี่นะ ด้านข้างประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผมดูน่าจะออกสำริดแล้วนะเนื้อองค์นี้นะครับ นะครับรูปหล่อเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อเพชร วัดท่าหลวงนะพี่นะนะครับนี่ อ้าวชอบใจทักทายสอบถามราคามา โอเคผ่านไป ต่อมาครับเป็น เหรียญหล่อลีลาหลวงพ่อสวงนะพี่นะองค์นี้ เขาเรียกว่า พิมพ์ฐานตุ้มนะพี่นะ นะครับนี่เป็นพิมพ์ฐานตุ้ม น่าจะเป็นพิมพ์นิยมสุดของท่านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะลีลา พิมพ์ฐานตุ้มนะตรงนี้จะเป็นช่อนะพี่นะ เป็นช่อนะช่อแบบใหญ่ๆเดี๋ยวเขาเรียกว่าฐานตุ้มเลยตรงนี้นะครับนี่ นะครับดูฮะแล้วเขาก็จะตะไบนะครับตัดช่อออกนะแทงตะไบในตะไบเดิมนะพี่นะนะครับลีลาหลวงพ่อสวงนะครับ ปัชชีปะขาวนะพี่นะนะครับดูฮะ นี่ฮะ ดูครับพี่ นี่ฮะนะครับรูปหล่ออะไรเหรียญเนี่ยสนิมตะกันเดิมๆเลยนะฮะตะกันพวกนี้เกิดจากการหล่อนะพี่นะ นะครับตะกันสนิมนะครับตะกันโลหะนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะนะครับ พิมพ์ฐานตุ้มนะฐานจะ ออกมาใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะพี่นะนี่ครับ ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ นะครับ แล้วเขาก็จะตะไบ ตัดช่อแล้วก็ตะแทงตะไบนะฮะตะไบนี่ตะไบ ตะไบเดิมเลยนะครับพี่นี่ตะไบนะครับตะไบทั้งตุ้มเลยนะครับคือตรงนี้เป็นก้านช่อนะพี่นะตรงก้านช่อนะครับ นี่บางองค์ก็จะตีหุ่นเทียนนะพี่นะคือหุ่นเทียนหน้าเดียวนะครับกดพิมพ์ออกไปนะนี่กดในบล็อกนะฮะ ปึ๊บออกมานะครับ นะครับนี่ นะครับบางองค์ก็จะมีการเก็บตะไบข้างนะครับนี่ นะครับเก็บตะไบข้างก็มีบางองค์ก็สวยสมบูรณ์ก็ไม่ค่อยเก็บก็มีนะครับนี่ ดูฮะด้านหลังนะครับนี่ ด้านหลังก็จะเต็มเลยนะฐานตุ้มเนี่ยตุ้มเต็มเลยนะครับนี่ตะไบเดิมนะพี่นะ นี่ฮะดู ตะไบเดิมนะครับนี่ นะครับตรงนี้จะเป็นช่อนะครับ นี่ฮะโลหะด้านหลังนะครับดูผิวด้านหลังนะพี่นะ นี่ฮะ ก็ด้านหลังก็จะพรุนๆนิดนึงเกี่ยวกับโลหะไหลเข้านะพี่นะ การชนวนมวลสารผสมโลหะนะครับนี่ โลหะอาจจะไม่เข้ากันนะครับแต่พรุนๆนะผมเข้าใจว่าน่าจะเกิดจากโลหะเวลาเขา หลอมโลหะนะครับ อาจจะ มีตะเกียบสะเก็นอะไรนะครับนี่รอยคลื่นไหลโลหะนะครับ เทเข้านะครับอ่ะชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับโอเคผ่านไปครับ ต่อมาครับเป็น เอ่อ หลวงปู่สุขนะครับ พิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับองค์นี้ เอ่อเป็นเนื้อประหลอดนะพี่นะเป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะตะกั่วเรียกว่าชิ้นตะกั่วนะพี่นะองค์นี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะนะครับ แต่ว่าผิวอาจจะ เขอะหิ้งหน่อยนะพี่นะแต่ว่าประหลอดนี่ติดผิวนี่แห้งๆเลยนะพี่นะนะครับ แล้วก็จะสับนะครับเขาหล่อเสร็จเขาจะตัด ใช้อะไรอะสิวอะไรนะคมๆนะของคมตัดข้างนะครับ หล่อเสร็จเขาจะสับข้างดูฮะ พระค่อนข้างจะมีความหนานิดนึงนะครับนะครับ ไม่บางนะพี่นะ นี่ฮะเขาจะตัดข้างนะครับ ดูนะพี่นะอาจจะขี้ฝุ่นคราบดำๆอะไรมันติดหน่อยนะพี่นะผมไม่ได้ล้างนะครับได้มาอย่างนี้ดูฮะผิวประหลอดนี่ประหลอดแห้งๆติดผิวเลยนะพี่นะเนี่ยครับดูฮะ ประหลอดแห้งๆขี้ดินขี้ฝุ่นเคลอะดำๆติดหน่อยนะพี่นะผมไม่ได้ล้างนะครับ ได้มาอย่างนี้ก็มานำเสนอพี่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ดูครับฐานบัวนะครับเป็นบัว ดูฮะ นะครับประภามณฑล ข้างรัศมีหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเท่านะพี่นะนี่ครับดูฮะ ดูประหลอดนะพี่นะประหลอดผิวแห้งๆเลยนะครับ นะครับ นะครับนี่ นะครับ ดูขอบข้างนะพี่นะนี่ อันนี้คราบตะกันคราบ เขาเรียกว่าคราบขี้ดินนะพี่นะนี่นี่เดี๋ยวผมจะลองขูดๆให้ดูเนี่ย ขี้ดินขี้อะไรมันติดนะพี่นะพระหิ้งนะครับนี่ นี่ฮะรอยสับนะครับนี่ นะผมไม่ได้ล้างนะพี่นะนี่ดูฮะ นะครับนี่ ขี้ดินมันเขอะนะพี่นะนี่ รอยตัดข้างนะครับนี่ เนี่ย โอ้แสบตานะพี่ขออภัยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะ น้ำตาไหล พอดีผมจะเป็นต้อแล้วจ้องไฟอะไรนานๆนะพี่นะแสบตา เป็นต้อลมต้อแดดนะครับต้อกระจกนะฮะ นะครับ ก็ บางทีเราใช้ สายตาเยอะนะเพ่งเล็งอะไรพวกเนี้ย จ้องหน้าจอโทรศัพท์แต่ละวันนะในชีวิตประจำวันทุกวันเนี่ย เป็นอันตรายนะ แต่ก็ทำไงได้นะ นะครับดูนะพี่นะอย่างนี้ นี่ฮะดูครับ ขอบข้างนะครับนี่ สับนะครับอาจจะเคลอะๆขี้ดินหน่อยนะพี่นะนี่ฮะ ดูฮะสับด้านข้างนะครับนี่ นี่ฮะดูรอยสับนะพี่นะคมนะครับ แต่ว่าขี้ดินมันเขอะหน่อยนะพี่นะ ผมไม่ได้ล้างนะครับนี่ดูฮะ ดูอันนี้พี่เห็นชัดเลยนะครับนี่รอยสับนะครับดูประหลอดนะครับ นะครับแห้งๆตะกัวแห้งนะครับ นี่ฮะดูขี้ดินมันเขอะนะพี่นะ นี่ฮะดูประหลอดนะพี่นะผมทะแยงทะแยงให้ดูเนี่ยเนี่ยประหลอดประหลอดแห้งๆติดผิวเลยนะพี่เห็นไหม เนี่ยดูดูผิวตรงรัศมีนะพี่นะนี่ประหลอดนะครับ ดูฮะเนี่ยประหลอดติดผิวแห้งๆเลยนะครับถ้าองค์นี้ไม่เคลอะนะผมว่านี่โอ้โหนะแต่ว่าผมไม่อยากจะล้างนะบางทีล้างไม่เป็น ผิวเสียอะไรพระเสียได้นะพี่นะไหนดูบัวยังคมๆเลยนะพี่นะ เนี่ยดูว่ามีเสน่ห์อีกอย่างนะพี่นะพระบางทีได้มาเราไม่จำเป็นต้องล้างหรอกมันเป็นธรรมชาติของมันนะ นี่ขอให้เราดูชอบดูเป็นนะครับนะฮะนี่ ดูฮะนี่คราบแบบหิ่งๆนะพี่บางทีมันเขลอะอะไรคราบอะไรนะติดนะ ก็เนี่ยผมดูแค่นี้ก็ชอบแล้วนะผมก็ไม่ต้องจำเป็นต้องตกแต่งล้างอะไรนะพี่นะ เออแค่อธิบายว่าพี่ผมได้มาอย่างนี้นะคือเขอะนะครับผิวอย่างนี้นะครับนะครับก็โอเคแล้วนะพี่ๆก็ถ้าดูชอบก็ทักทายตามราคามานะครับนี่ นะครับ ประภามณฑลข้างรัศมีหลวงพ่อสุขนะครับนะเอาโอเคนะครับ ชอบใจทักทายสอบถามราคามาเอออีกอย่างประการหนึ่งลืมแจ้งนะครับ ด้านหลังนี่ ผมไม่แน่ใจว่ามีจานหรือเปล่านะพี่นะ ไม่แน่ใจนะพี่นะองค์นี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าด้านหลังมีจานหรือเปล่านะครับ แต่เบื้องต้นก็ คิดว่าคงไม่มีนะพี่นะเดี๋ยวจะบอกว่ามีเดี๋ยวพี่ๆไปเดี๋ยวหาส่องไม่มี นะครับ น่าจะไม่มีนะพี่นะอาจจะไม่แน่นะแต่ว่ามันเคอะๆด้วยนะแต่ส่วนตัวผมดูเอาพูดง่ายๆคือเอาเป็นว่าไม่น่าจะมีนะครับนี่ โอเคผ่านไป น้ำน้ำตาไหลเลยนะพี่แสบตานะ ต่อมาครับเป็นปิดตาหน้าหัวเข่านะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหรือวัดหนังเนี่ยพี่ หลวงปู่เอี่ยมวัด วัดหนังมั้งพี่นะวัดหนังนะถ้าพูดผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ นะครับพิมพ์ปิดตา เอ่อหน้าหัวเข่าอะไรเนี่ยพิมพ์ใหญ่นะพี่นะนี่ผิวแบบ หิ่งๆหน่อยนะพี่นะเนี่ยฮะดูความเก่านะพี่นะตะกัวดูนะพี่นะ ดูตะกัวนะครับนี่ บางทีจะเป็นสนิมเอสนิมแดงขึ้นแล้วนะพี่นะดูความเก่าขององค์พระนะครับเนื้อพระนะดูฮะ นะครับนี่ ปิดตาหน้าหัวเข่านะครับนี่ดูครับเป็น เขาเรียกว่า สนิมแดงขึ้นแล้วตะกัวเนี่ยเป็นสนิมแดงแล้วนะครับนะครับนี่ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เอ้ยปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่นะ ถ้าพูดผิดยังไงขออภัยด้วยนะพี่นะดันองค์นี้ถือว่าคลาสสิกสวยสมบูรณ์เลยมากมากเลยนะพี่นะเนี่ย แล้วด้านหลังมีจานนะครับจานเดิมด้วยนะพี่นะดูเห็นไหม นะครับนี่เห็นไหมรอยจานจะอยู่ อยู่ด้านล่างของคราบไคลธรรมชาตินะพี่นะนี่มันคลุมนะเห็นไหมบางองค์ถ้าจานใหม่นะมันก็จะขีดพวกคราบเก่าๆเนี่ยเลยนะพี่นะถ้าจานใหม่นะครับอันนี้จานเดิมนะพี่นะนะครับนี่ จานน่าจะเป็นยันนะยันอะไรเนี่ยครับถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าผม พวกเนี้ยผมก็ไม่ค่อยเก่งนะเรื่องยันเรื่องอะไรพูดผิดพูดถูกอยู่นะครับนี่ นะครับปิดตา หน้าหัวเข่าหรืออะไรเนี่ยประมาณนี้นะพี่นะ หลวงปู่เอี่ยม วัดหนังนะครับนี่นะครับดูฮะ สวยมากนะพี่นะคลาสสิกด้วยนะครับวงนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นอีกองค์หนึ่งที่ว่าน่าสนใจนะครับนะครับ ดูฮะ นี่ครับความเก่านะพี่นะ นะครับ นี่ปิดตาณพิมพ์ยันนะหรือนะหัวเข่าอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมบางทีผมก็อาจจะเรียกผิดเรียกถูกนะพี่นะด้านหลังมีจานนะสวยสมบูรณ์นะพี่นะ อาจจะไม่สวยแต่ว่าคลาสสิกดีนะพี่นะเอา ทักทายสอบถามราคามานะครับโอเค ต่อมาครับเป็น ซุ้มกอดำนะพี่นะซุ้มกอกำแพงนะครับ ซุ้มกอใหญ่นะครับซุ้มกอใหญ่ดำนะครับ คือพิมพ์ใหญ่นะฮะข้างเรียบนะพี่นะก็จะมีข้างกระหนกกับข้างเรียบนะฮะองค์นี้เป็นข้างเรียบนะฮะก็สภาพใช้หน่อยนะครับนี่องค์นี้องค์เนื้อดำเลยนะครับ เขาว่ากันพระซุ้มปอกำแพงซุ้มกอเนี่ย บางองค์เนี่ย จะแก่ว่านนะพี่นะเขาว่ากันว่าบางองค์เนี่ยเขาจะใช้ ว่านพวกว่านนี่แหละพี่นะผสมกับดินนะ ไม่ใช่ว่าดินล้วนนะบางองค์นะ ก็จะเห็นเป็นว่านว่านนะครับนี่ลักษณะจะไปถ้าเป็นอย่างนั้นเขาว่ามันเกิดจากว่านนะเพราะว่าเขาจะใช้ มวลสารว่านร้อยแปดอะไรพวกนี้มั้งนะครับผสมไปในเนื้อดินองค์พระด้วยนะครับนี่ องค์นี้ก็ สภาพใช้หน่อยนะครับนะครับ สมกอดำนะพี่นะ นะครับนี่ดูฮะ องค์นี้ผมแน่ใจนะผมว่าดูส่องไปเหมือนจะมีว่านด้วยนะพี่นะ เนื้อมันจะนวลๆนะครับเหมือนมีว่านพวกว่านด้วยนะครับนี่ ดูฮะพี่นะดูนะ นี่ฮะ ดูฮะนี่นะครับพี่นะ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ข้างเรียบนะครับซุ้มกอกำแพงครับเนื้อดำนะพี่นะ นี่ฮะดูฮะ ดูฮะนะครับ แต่ขออภัยด้วยถ้าตาลายนะพี่นะบางทีมือไม่นิ่งนะครับ นี่ฮะประมาณนี้นะพี่นะ นี่ฮะ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ข้างเรียบนะครับเนื้อดำนะซุ้มกอกำแพงนะพี่นะ นี่ฮะนะครับดูฮะ ความคลาสสิกนะครับนี่ นะครับพระก็ค่อนข้าง สภาพใช้หน่อยแต่ไม่สึกเยอะนะพี่นะไม่สึกนะค่อนข้างจะ พอดีได้ขนาดนะไม่ไม่หนาไม่บางนะพี่นะนะครับนี่ นะครับดูนะครับ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับ คางเรียบนะครับนะครับโอ้ สนใจทักทายสอบถามราคามานะครับอ่ะโอเคผ่านไป ต่อมาครับเป็นปิดตาพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับ นี่ครับปิดตาพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับไม่แน่ใจนะส่วนตัวดู จะตีเข้าหลวงพ่อแก้วแหละนะครับองค์นี้เป็นแก่ว่านนะฮะว่านคุกลักนะพี่นะ น่าจะเป็นแก้วนะครับนะครับพี่ๆดูเอาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูเนื้อดูพิมพ์นะครับประมาณนี้นะพี่นะพิมพ์ทรงนะครับองค์นี้เป็นแก่ว่านนะว่านคุกลักนะพี่นะดูนะ นี่ฮะ ว่านจะออกแดงๆนะคุกลักนะพี่เห็นไหมนี่ครับนี่ เนื้อจะนุบเลยนะครับนี่ ดูนะครับนี่นี่ครับดูว่าพี่เนื้อว่านนะออกน้ำตาลออก เป็นว่านนะผงว่านนะครับนี่ฮะดูฮะคุกลักนะครับ เดี๋ยวผมพยายาม ตั้งมือนิ้วให้มันนิ่งๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะตาลายเอานะครับนี่ นี่ฮะดูนะพี่นะนี่ฮะ ว่านคุกลักนะพี่นะ เนี่ยองค์เนี้ยบอกเลยแก่ว่านนะครับนะครับนี่ เป็นโซนเนื้อว่านคุกลักนะครับนี่ครับ ก็จะมีเนื้อตระกูลผงคุกลักนี่แหละพี่นะแต่ว่าอยู่ที่ผงอันนั้นมันจะแก่อะไรนะครับแก่ว่านแก่ผง ผงใบลาน แล้วจะแก่ลักถ้าลัก เยอะก็จะแน่นนะฮะ ถ้าเป็นพวกผงใบลานผงทูบเนี่ยก็ ถูกลักเยอะๆเนี่ยก็เนื้อก็จะแน่นองค์นี้จะแก่ว่านนะพี่นะกันจะเนื้อออกจะนุ่มๆดูฮะดูความนุ่มของว่านนะครับนี่นุ่มนะครับซึ้งเรียกว่า ดูแล้วซึ้งตาเนี่ยเห็นพี่เห็นไหม นะครับถ้าเป็นตระกูลเนื้อว่านเนี่ยมันจะดูแล้วซึ้งตานะครับถ้าเป็นแบบเนื้อผงแก่ว่านแก่ผงไอ้ใบลานพวกนั้นอ่ะถ้าแล้วก็คลุกลักเยอะๆน่ะมันจะเนื้อแน่นเนื้อดำอันนั้นเขาเรียกว่าโซนมันนะดูแล้วเนื้อจะมันนะครับนะครับองค์นี้จะเนื้อนุ่มนะครับ เนื้อนุ่มโซนแบบอือคลาสสิกมีเสน่ห์นะครับองค์นี้นะครับ ดูครับ นะครับ เนี่ยเนื้ออย่างเงี้ยนะครับตีพ่อแก้วได้นะ ผมว่าเนื้อแบบ พิมพ์ปั้นพิมพ์อะไรพวกนี้นะพี่นะ นะครับนี่ดูฮะ นะส่วนตัวผมก็ตีพ่อแก้วนะพิมพ์นี้นะครับถ้ายังไงก็ราคาแบ่งปันนะพี่นะดูเป็นหลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่นะถ้าชอบก็ทักทายสอบถามราคามานะครับ นี่ครับดูครับแต่ว่ามือสั่นๆหน่อยนะพี่นะ นะครับนี่ พอดีก็ลองลองมุมนี้อีกทีหนึ่งนะครับ บางทีมัน ลำบากยังไม่ชินมือนะเมื่อวาน มุมหนึ่งวันนี้มุมหนึ่งนะครับนะครับเพราะว่าเข้าปีใหม่แล้วก็พยายามพัฒนาทำอะไรสิ่งใหม่ๆหน่อยนะครับให้มันแปลก มุมใหม่นะเผื่อมันส่องแล้วมันตาเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ว่าโอเคแล้วเริ่มโอเคแล้วนะครับมุมเนี้ยนะครับ นี่ฮะปิดตาพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะพี่นะ เนื้อว่านคุกลักนะครับนี่ดูนะพี่นะ นี่ฮะ ครับ สนใจชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับนี่ หลังแบบนะพี่นะนี่ พระองค์ได้หนานะครับนี่ดูครับ ผิวหาเนี่ยอะไรเนี่ยแบบพระแบบ ไม่ได้ใช้ไม่ได้สึกสัมผัสอะไรเลยนะพี่นะดูฮะนี่ครับนี่ ดูฮะ พระบ้านๆนะฮะดูคราบว่านว่านมันขึ้นผิวนะเขาเรียกอะไรคราบว่านคราบตังอิ้วครับรักมัน เพราะว่านมันจะมีเนื้อน้ำว่านอะไรขึ้นผิวนะพี่นะนี่จะผุดขึ้นผิวนะ ได้อายุแล้วมันจะผุดขึ้นผิวเองนะครับนี่นะฮะ บางผิวมันจะผดผดผุดผุดขึ้นมานะครับนี่ประมาณนี้นะครับนะครับ ปิดตาเนื้อว่านนะครับ มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ อี พี นี้นะครับเป็น เอ่อเขาเรียกว่าพิมพ์คล้ายๆพิมพ์หยดน้ำนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับเนื้อประหลอดนะพี่นะองค์นี้นะครับนี่ ดูครับ เนี่ยดูฮะ เป็นเนื้อประหลอดนะ ส่วนตัวผมไม่รู้ว่าจะตีหลวงพ่ออะไรได้ แต่ว่าผม ลึกๆผมก็เห็นนะพิมพ์ทรงจะมีหรือเปล่านะหลวงพ่อเดิมนะก็คือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่นะไม่แน่ใจว่าพิมพ์นี้เนื้อนี้จะมีสร้างหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมดูเนี่ย ลักษณะโครงสร้างนะ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ จอบจอบเล็กหลวงพ่อเดิมอะนะครับผมว่ามีมีเข้าโครงมีทรงใช้อยู่นะทรงจะใช่อยู่นะพี่นะเห็นไหม วงแขนมาอกนะครับมาผางเนี่ยนะครับคล้ายๆแบบจอบเล็กหลวงพ่อเดิมนะครับแต่องค์เนี้ยนะครับเป็นเนื้อประหลอดนะฮะไม่รู้จะตีใช่หลวงพ่อเดิมหรือเปล่านะอาจจะเป็นกิจิท่านอื่นนะผมดูแวบแรกเอ๊ะจะตีหลวงพ่อเดิมใช่หลวงพ่อเดิมหรือเปล่าเนาะผมก็ไม่มีข้อมูลนะพี่นะดูฮะนี่ นะครับ เนี่ยทรงพิมพ์เนี่ยนะครับหน้าตาวงแขนเนี่ยคล้ายๆแบบ จอบเล็กหลวงพ่อเดิมเลยนะพี่นะแต่จอบเล็กหลวงพ่อเดิมเนี่ยโอ้โหนะครับ เป็นเป็นเป็นอะไรที่ค่อนข้างหายากเลยนะพี่นะผมจอบเล็กหลวงพ่อเดิมนะครับผมก็เห็นศึกษาหาดูจากรูปเลยแหละที่เขาลงโชว์นะฮะแต่ว่าค่อนข้างจะหาเจอยากมากเลยนะครับ นะครับเดินสนามนี่ไม่ค่อยเจอเลยนะครับ เรียกว่าห่างแล้วกันถ้าเดินสนามเนี่ยที่ที่เห็นกันอาจจะเป็นยุคหลังหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าห่างมากเลยนะครับแต่องค์เนี่ยผมว่าดูทรงวงแขนอะไรเนี่ย มันมันคล้ายๆนะผมว่ามีทรงคล้ายคลึงอยู่นะแต่ว่าไม่รู้ ไม่ไม่ไม่เจาะจงแล้วกันว่าเป็นหลวงพ่อเดิมหรือเปล่านะครับแต่ว่าไม่รู้ที่แล้วกันนะครับเนื้อประหลอดนะพี่นะเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะพี่นะชอบองค์ไหนนะสนใจก็ทักทายแอดไลน์สอบถามมาได้นะครับก็วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องใหม่แล้วกันนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจบนะฮะและที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับที่ขาดไม่ได้ ผู้มีอุปการะคุณของผมนั่นแหละนะครับที่ช่วยอุดหนุนเป็นกำลังใจผมเรื่อยมานะครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับก็ กราบขอบคุณบอกกล่าวท่านขอบคุณท่านทุก อี พี นั่นแหละนะครับที่ บางวันก็ได้มั่งไม่ได้มั่งนะบางวันก็ไม่ได้เลยบางวันก็ได้องค์นึงก็ยังดีนะนะครับก็ ก็ ยังไงอะ ได้มั่งไม่ได้มั่งก็ยังว่าแหละนะครับช่วงนี้เข้าใจอยู่เศรษฐกิจช่วงนี้นะครับก็ เป็นกัน แทบทุก ทุกส่วนทุก อะไรทุกผู้ภาคแล้วกันนะครับ นะครับเพราะว่ามัน ชักจะฝืดเครื่องไปหมดก็รอรอดูนะครับปีใหม่ปีนี้จะมีอะไรดีขึ้นหรือเปล่านะครับจะคล่องๆหน่อยไหมก็ ก็เอาให้ชอบเอาแค่สบายใจ ชมและชอบก็ สอบถามราคามาแล้วกันนะครับไม่บังคับกันนะครับ ถ้าดูแล้วไม่ชอบก็ ฝากกดติดตามถ้าดูเป็นสนุกสนุกแล้วกันนะครับก็ขอคนละไลค์คนละแชร์ฝากบอกต่อเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ ขอกราบลาไปก่อนนะครับไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีครับ